นะ เอาเร็วชื่ออะไรหนูนา หนูซื้อไว้อ่ะจะมีโชคไหมนะคืนนี้ ไพ่ไม่เห็นโชคอ่ะ ไพ่ไม่เห็นโชคไม่โกหกนะ ถ้าว่าไพ่9เหรียญ10เหรียญก็จะดูให้แต่นี่มันไม่มี9เหรียญ10เหรียญชื่ออะไร สำเนา นะอ้าวสำเนาอะไร สวัสดี ค่ะอาจารย์สวัสดีครับสำเนาแชร์ยัง แชร์ก่อนนะขอแชร์ก่อนบีแชร์ยัง บีการงานนะบีถามบีแชร์ยังบียังไม่ได้แชร์เลยบีแชร์ก่อนนะบีแชร์ก่อนนะครับนะขอผู้แชร์ขึ้นก่อน นะหรือว่าไอ้นี่ก็ได้หัวใจส้ม 9,999 ดวงนะจัดมา คือถ้าไม่มีผู้แชร์ผมถือสละสิทธิ์นะเพราะว่าไม่มีไอ้นี่ มันต้องมีผู้แชร์ นะแชร์แล้วจริงๆเนี่ยมีแชร์แล้วชื่ออะไร แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามถ้าไม่มีผู้แชร์ถือสละสิทธิ์ทั้งหมดโดย